86,400 วินาที
86,400 วินาที
86,400 วินาทีนะครับยืนยันคำตอบไหมครับ
ตอบ
86,400 วินาทีนะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ
เฮ้ย
ข้อแรกผ่านไปแล้วนะครับ
ถามเพื่อนดิถามเพื่อนดิมึงรู้ไหมมึงรู้ไหม
มึงรู้ไหมเนี่ย
ข้อที่2นะครับใครเป็นผู้คิดค้นเครื่องหมายเท่ากับครับ เครื่องหมายเท่ากับ
เออ
เพื่อนหันมาคำตอบคือโรเบิร์ตเรคคอร์ด
โรเบิร์ตเรคคอร์ดครับ
โรเบิร์ตเรคคอร์ดเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ
บอกเพื่อนซิมึงช่วยกูตอบบ้างดิ
มึงไม่ช่วยกูตอบหนึ่งมาเลย
มาครับคำถามข้อที่3ครับ1สัปดาห์มีกี่ชั่วโมงครับ
168 ชั่วโมง
168 ชั่วโมงครับ
168 ชั่วโมงยืนยันคำตอบนะครับ168 ชั่วโมงนะครับเป็นคำตอบที่